สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Exclusive Talk ครับใน RoV Pro League 2022 Summer ครับ แล้ววันนี้เหมือนเคยครับ อยู่ผมเซกซ่ากับการจะพาทุกคนไปรู้จักกับนักกีฬาในโปรลีกฤดูกาลนี้นะครับ และวันนี้ครับอยู่กับอีกหนึ่งผู้เล่นในตำแหน่ง mid lane ที่ก็อยู่ในวงการ RoV มานานแล้วครับ แล้วก็พิสูจน์ตัวเองนะครับ เรื่องฝีไม้ลายมือนี่หลายคนชื่นชอบเขามากๆด้วยเช่นกันครับ ตัวแทนจาก Valencia CF Esport QQ นั่นเองครับแล้วตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการหน่อยครับ
ชื่อในเกม QQ ครับตำแหน่ง mid lane ครับอยู่ในทีมบาเลนเซียครับ
น้องโฟกนะครับชื่อเล่นชื่อโฟกนะ
ครับ ครับ
โฟกปีนี้โฟกอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุ22ครับแต่ปีนี้น่าจะ23ครับ
โฟกอายุ22แล้วปีนี้โฟกไป24พี่ต้องไปอำเภอแล้วล่ะโฟกพี่ต้องแปลกๆนะโฟกโฟกจะข้ามไป24เลยนะครับอ่ะก็22ย่าง23 นะครับก็ถือว่ากำลังดีสำหรับอาชีพของการเป็นนักกีฬา
<chuckles> ครับ ครับผม
e-sport เนาะหลายคนไม่ทราบว่าโฟกเริ่มต้นเส้นทางในการเป็นนักกีฬายังไงครับ
ผมได้เริ่มเล่น RoV ตั้งแต่มปลายครับตอนนั้นผมก็เล่นกับเพื่อนขำๆตอนมัธยมมันมีแบบมีรายการแข่ง RoV ของโรงเรียนผมก็เลยแบบรวมตัวกับเพื่อนเพื่อไปแข่ง RoV ครับแล้วผมก็ได้แบบเป็นตัวแทนแข่งของโรงเรียนครับ
อ๋อ
อันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้แข่งเกมครับ
ไปแข่งกับใครอ่ะ
แข่งแบบต่างโรงเรียนนะพี่ช่วงแรกๆเลยที่แบบมีรายการแข่ง RoV ของโรงเรียนผมเลยแบบได้เป็นตัวแทนพอดีครับแต่ตอนนั้นผมเล่นป่าด้วยเล่นไม่เป็นเล่นป่า
เดี๋ยวนะเริ่มตำแหน่งแรกคุณเล่นป่าเหรอ
ครับ ใช่เหรอ
ตัวอะไรอ่ะที่คุณถนัดเมื่อก่อน
นาคอสเตฟิสอะไรพวกนี้เล่นมั่ว
ก็นั่นคือช่วงแรกของคุณในการเข้ามาสัมผัสการแข่งขันกับ RoV เลยตอนนั้นเงินรางวัลมีอะไรเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ๆเหมือนจะมีพวกแบบโค้ด skin คูปองแล้วก็เงินรางวัลนิดหน่อยครับ
ก็เป็นทัวร์เด็กๆได้เล่นกันสนุกสนานได้ลองเป็นนักกีฬาลองฝึกฝนดูหลังจากตรงนั้นน่ะเรายังเล่นต่อแล้วเข้ามาแข่งขันจริงๆจังๆเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
พี่ชวนครับทีมแรกเลยน่าจะเป็นทีมแคนดี้ครับ
ไอ้จุ้ยใช่ไหม
ใช่ครับพี่จุ้ยเขาชวนครับ
แหมตอนนี้นี่ชวนไปทั่วจริงคุณก็เลยได้เข้ามาเล่นจริงจังจากแคนดี้ตรงนั้นกับน้องๆตอนนั้นสมาชิกมีใครบ้างจำได้ไหม
ครับ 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 มีจุ้ยมีพี่จุ้ยมีเต้อีเลสมีผมแล้วก็มีแนสซี่ครับที่อยู่อีกทีมหนึ่ง
ไอเนสด้วยแล้วตอนนั้นก็ได้รวมกันตรงนั้นมาซึ่งหลายต่อหลายคนก็เห็นแหละว่า QQ กับผลิตผลที่เล่นในชุดนั้นน่ะโอ้ยสร้างชื่อกันมาเยอะเล่นกันสนุกสนาน
ครับ
semi-pro ตอนนั้นเล่นเสร็จจำได้ไหมว่าทัวร์แรกเริ่มในทีมชุดนั้นน่ะได้เล่นทัวร์ไหนมีในความทรงจำไหม
จำไม่ได้พี่นานมากเลยน่าจะเป็นทัวร์ semi แบบทัวร์แบบปกติแบบเงินรางวัลพันสองพันอะไรเงี้ยแบบแข่งเล่นๆ
ข้างนอกออนไลน์ตามห้างที่มันมีเมื่อก่อนนะเนาะ
ครับอะไร ใช่ใช่ครับ
จากตรงนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเล่นใน semi-pro อยู่พักหนึ่งแล้วได้เล่นเป็นนานาชาติเลยถูกปะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันเป็นยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าอยู่ดีๆทำไมได้โอกาสแล้วเป็นยังไงบ้างสิ่งที่ได้รับจากตอนนั้นครับ
ตอนนั้นเหมือนผมทำทีมแบบทีมข้างนอกเหมือนกันแต่เป็นรวมคนใหม่หมดเลยชื่อทีมว่าแบบตามหาความฝันครับตอนนั้นเหมือนมีผมมีมาร์คมากกี้มีเต๋าเอ็ก
เต่าเอ็ก
มีวีแคสเปอร์
ACB โอ้โหแล้วพวกคุณก็สร้างเสียงฮือฮาในการที่อยู่ดีคุณก็มาแล้วไปเป็นตัวแทนไปเล่นในนานาชาติหลายคนชื่นชอบแล้วก็เชียร์กันอย่างมันจำความรู้สึกตอนนั้นได้ไหมว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างหลังจากแข่งทัวร์นาเมนต์นั้นเสร็จ
ครับ ดีใจนะพี่มันแบบได้เล่นกับพวกน้องอะไรเงี้ยไม่กดดันด้วยแบบสนุกครับมีความสุขดีครับ
ก็ feedback ผลตอบรับดีทุกคนก็เลยจับตามองพวกคุณในรายชื่อที่เราเอ่ยกันไปเมื่อกี้หลังจากนั้นก็เริ่มไปเติบโต ได้เข้ามาเล่นในหลาย ๆ ทีม แล้วเส้นทางคุณตอนนั้นเป็นยังไงครับหลังจากจบตรงนั้น
เหมือนมีคนมาสปอนทีมครับเอ้ยแนะนำ semi-pro ต่อครับ
โลดแล่นอยู่พักหนึ่งได้เริ่มเห็นเพื่อนๆเติบโตไป แต่ทีนี้คุณเองก็ยังเรียนด้วยแข่งด้วยถูกไหม
ใช่ครับครับ
แต่มันมีช่วงเวลาที่โอเคเรียนด้วยเล่นด้วยมันหนักไปเลยคุณเลยไม่ยอมขึ้นมาแข่งโปรลีกหรือยังไงครับเพราะเห็นน้องๆเพื่อนคุณมันก็ขึ้นโปรลีกกันหมดแล้ว
อ๋อ ผมอะมีโอกาสแบบได้ไปแข่ง Pro League หลายรอบมากเลยแต่ผมแบบติดอยู่ตรงเรียนนะครับผมเลยแบบไม่กล้าไปสักทีครับช่วงนี้มันเป็นแบบเรียนออนไลน์ผมเลยแบบได้มีโอกาสมาแข่งเกมครับ
คุณเรียนคณะอะไรครับโฟก
เรียนบริหารครับ
น่าจะเรียนหนักใช้ได้โอกาสครั้งแรกของคุณตอนนั้นอยู่ประมาณสักปี2ไหม
น่าจะปี3ครับ
มันมีโอกาสครั้งแรกว่าคุณปฏิเสธคุณเรียนมันก็มีโอกาสเข้ามาอีกหลังจากนั้นถูกไหมแล้วทำไมครั้งต่อมาคุณก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะมาโปรลีกอะ
ไปเรียนกันครับแต่น้องบางคนในทีมเขาก็ไปกันหมดแล้วแบบแต่ผมแบบยังไม่อยากทิ้งเรียน
คุณคิดว่าคุณเล่นด้วยเรียนด้วยไม่ไหวเหรอตอนนั้นหรือยังไง
น่าจะแบบพวกเดินทางด้วยมันแบบเหนื่อยครับ
เข้าใจได้ก็เลยตัดสินใจแต่มันเป็นเรื่องดีนะครับที่โฟกรักเรียนแล้วก็ตัดสินใจที่จะเรียนแต่เขาก็มี
ครับ
moment หนึ่งที่คุณเหมือนกับเฮ้ยตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่าวะทำไมไม่มาตั้งแต่ตอนนั้นเคยย้อนกลับไปคิดไหมว่าถ้ามาตอนนั้นมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ เคยครับ
เล่าให้ฟังหน่อยนั้นคุณกลับมาคุยกับตัวเองยังไง
ก็ เสียดายว่าทำไมแบบไม่ไปอาจจะแบบมาไกลกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าแบบไปตรงนั้นก็อาจจะทิ้งตรงเรื่องเรียนผมอาจจะแบบเรียนไม่จบก็ได้
มันไม่มีใครรู้หรอกครับเพราะวันนั้นคุณได้ตัดสินใจแบบนั้นไปแล้วและผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมันอยู่เสมอแล้ววันนี้มันก็เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณที่คุณได้ก้าวขึ้นมาสู่โปรลีกพร้อมกับคุณไม่ได้เสียเรื่องเรียนด้วยมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วครับโฟกสโมสรก่อนหน้าที่คุณจะมาใส่เสื้ออยู่ตอนนี้ตอนนั้นเป็นเส้นทางยังไงครับได้รับโอกาสอย่างไรแล้วเข้าไปได้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เรียนออนไลน์ผมก็มีพี่แบบมาคุยอะไรเงี้ยแบบจะลองชวนเข้ามาในทำทีมอย่างงี้ผมก็เลยแบบตกลงกันในทีมว่าแบบมาลองเล่นกันครับ
ครับ แต่ถามว่าจบฤดูกาลแรกในโปรลีกตรงนั้นโฟกพอใจกับฟอร์มตัวเองหรือช่วงเวลาเหล่านั้นยังไงบ้างครับ
ไม่ค่อยพอใจเท่าไรครับแบบผลงานไม่ค่อยดีครับ
มันเกิดจากอะไรครับทำให้ผลงานในสนามที่ตอนแรกทุกคนคาดหวังกับทีมชุดนั้นของคุณเหมือนกัน
น่าจะแบบฝึกยังไม่พอทีมเวิร์กอาจจะยังไม่ดีครับ
ในส่วนของตัวโฟกเองคนเดียวครับสิ่งที่โฟกต้องพัฒนาเรียนรู้หรืออะไรเพิ่มเติมไหม
มีเยอะครับพอผมแบบย้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบบางทีมเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมอะไรมันต่างกันแบบความคิดแต่ละคนแบบไม่เหมือนกันผมก็เลยแบบเอามาซึมซับซึมซับซึมซับเพื่อพัฒนาตัวเองครับ
และแน่นอนหลังจากโอกาสแรกที่คุณได้คุณตัดใจเรียนโอกาส2ก็ตัดใจเรียนจนได้เข้าโปรลีกในฤดูกาลก่อนหน้าทีนี้เมื่อเกิดจุดหักเหของแสงอีกหนึ่งครั้งในวินาทีสุดท้ายของตลาดซื้อขายคุณตัดสินใจย้ายทีมอยากให้เล่าหน่อยครับว่าตอนนั้นมันเป็นอย่างไรครับ
ช่วงนั้นทางทีมเก่าเขาก็เหมือนแบบเอาผู้เล่นแบบคัดคนอะไรเงี้ยครับเข้ามาภายในทีมซึ่งผมก็แบบมาคุยกันแล้วว่าอาจจะแบบไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงนะผมก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าอยากลองแบบไปหา test ทีมอะไรอย่างงี้ผมคิดว่าผมยังเล่นไหวอยู่
เพราะว่าตอนนั้นก็มีโอกาสที่บาเลนเซียหาคนแล้วคุณก็เลยมา test นะครับโหเรียกว่าถ้าใครที่ตามข่าวจะรู้ว่าโหคุณเป็นดิวที่แบบว่าดิวชั่วโมงท้ายๆเลยของการโยกย้ายในตลาดซื้อขายผู้เล่นในฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างได้กลับมาอยู่ในฐานะตัวจริงแล้วก็เป็นสภาพบรรยากาศใหม่
ครับ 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 ช่วงแรกๆอาจจะแบบผลงานไม่ค่อยดีครับแต่ผมก็แบบพยายามฝึกฝนตัวเองพยายามทำให้ผลงานตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
แน่นอนครับว่าคุณนี่ก็โอ้โห เราหกละเหเล่ร่อนพอสมควรนะ กว่าจะมาถึงตรงจุดของฤดูกาลนี้กับ Valencia CF Sport และแน่นอนว่าที่ผมถามกันไปก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ ผมลืมถามไปอย่างหนึ่งว่าวันที่คุณเห็นน้องๆทุกคนเติบโตขึ้นมาก่อน จนโอกาสคุณตัดสินใจช้าหน่อย คุณมีความรู้สึกยังไงในวันที่คุณยังไม่เข้าโปรลีกอ่ะ
ลึกๆแล้วก็อิจฉาแต่ก็ดีใจมากกว่าครับที่น้องแบบตอนอยู่ด้วยกันนะน้องๆเขาขยันมากผมไม่แปลกใจหรอกที่เขาประสบความสำเร็จกันครับ
เด็กๆชุดนี้น่ารักมากที่คุณร่วมทีมมาด้วยและเติบโตมา
ครับ
ทุกคนฝีไม้ลายมือมีชื่อเสียงที่ทุกคนรู้จักในวงการ RoV ทุกคน และคุณเองก็เช่นกันโฟกคุณเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ทุกคนรู้จักชื่อ QQ หรือไอ้เจ้า QQ คนเลี้ยงหมีของคุณเนี่ยมันก็โด่งดังใน
ครับ
semi-pro มาตั้งนาน แต่ทีนี้เวลาเจออุปสรรคคุณรับมือกับมันยังไงครับทำให้ฟอร์มช่วงหลังนี้กลับมาค่อนข้างดีขึ้น
เกมมาเล่น5คนผมว่าต้องแบบอาศัยความเป็นทีมเวิร์กแล้วแบบแผนการเล่นที่แบบรัดกุม
ผมชอบ mindset นี้นะ เพราะบางคนคิดว่าแบบไม่ฉันเก่ง ฉันโชว์ ฉันเล่นคนเดียวแต่คุณบอกเลยว่ามันคือกีฬา
ครับ มัน ต่างกันครับแบบกด rank แบบกับแข่งผมว่ามันคนละแบบกันเลย rank ใครก็กดได้ครับ
เพราะว่าหลายหลายคนที่เป็นคุณผู้ชมที่ดูอยู่ โอ้โห บอกว่า เอ้ย โปรลีก เด็ก semi-pro เก่งกว่าอีกอู้เด็ก rank เก่งกว่าอีกในฐานะที่คุณเนี่ยสัมผัสมาหมดทุกแบบแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ rank ไป semi มาโปรลีก
ครับ
อยากให้คุณเล่าให้ฟังหน่อยว่าประสบการณ์จริงในการเล่นกีฬามันต่างกันขนาดไหน ภาพที่คุณเคยมองในวันที่ยังไม่ลงแข่งกับตอนได้มาแข่งจริงๆแล้วอ่ะ
กด rank เราอาจจะคิดว่าเออเราเล่นดีเล่นเก่งอาจจะแบบสู้ใครก็ได้แต่พอแบบไปแข่งจริงอะมันคนละแบบกันเลยครับ
มันก็ไม่ใช่ว่าแค่คุณเห็นว่าเฮ้ยเขาเล่นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคิดว่าโอ๊ยฉันเก่งขึ้นมาเล่นสู้ได้ เจอของจริงนี่ร้องกันทุกคนนะขึ้นโปรลีก
ครับ
<laughs> เขี้ยวจริงๆ
ว่า
นี่ก็คือประสบการณ์ตรงของโฟกผ่านมาหลายสโมสรไล่เล่นเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆ
ครับ
จนมาวันนี้คุณคิดว่าฟอร์มส่วนตัวของคุณในวันนี้ที่คุณเคยเล่นมาดีที่สุด 100% วันนี้คุณคิดว่าคุณอยู่ในฟอร์มกี่เปอร์เซ็นต์ของตัวคุณเอง
น่าจะแบบประมาณ70ครับน่าจะดีกว่าช่วงแรกๆที่เล่นครับช่วงแรกๆผมว่าทีมเราแบบมีเวลาซ้อมน้อยด้วย <laughs> ก่อนที่จะมาเข้าทีมนี้ผมมีเวลาแค่เกือบ2อาทิตย์อะได้แบบซ้อมทีมแล้วแบบเข้ามาแข่งเลยแบบเวลามันน้อยมาก
คุณคิดว่า 30% คุณขาดอะไรอยู่ทำไมยังไม่ 100%
การเล่นแบบให้เนียบขึ้นมันอยู่ที่แบบ5คนด้วยพี่ใครคนเดียวมันก็แบบอันนี้อยู่ดี
คุณพยายามสื่อสารและพยายามบอกเสมอว่ามันคือกีฬา
ใช่ครับมันเล่นเป็นทีมอะเก่งคนเดียวมันไม่ชนะหรอกครับต้อง5คนครับเล่นเป็นทีมเวิร์กดีที่สุดครับ
มันไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่ง ในมุมมองของโฟกต่อให้คุณเจอทีมที่แบบรวม all star ต่างประเทศต่างชาติอะไรก็ไม่รู้รวมกันมา คุณก็ยังเชื่อว่าสำคัญที่สุดคือทีมเวิร์กอยู่ดี มันก็ชนะได้ทุกทีมถูกปะ
ครับ
เพราะหลายคนมองว่า โอ้โหทำไมบาเลนเซียถึงใช้เด็กหน้าใหม่เยอะเหลือเกินนู่นนี่ปรับเปลี่ยนทำไมไม่ไปหาซูเปอร์สตาร์มาเล่น นี่คือคำตอบของโฟกและแน่นอนว่ากีฬาเล่นเป็นทีม เป้าหมายของโฟกเลยครับในการเล่นการเป็นนักกีฬาโฟกคิดว่าโฟกจะมี plan เป็นนักกีฬาไปจนถึงอายุเท่าไหร่หรือมองตัวเองว่ายังไงครับ
ตอนนี้ผมก็อยากแข่งไปเรื่อยๆครับก็อยากได้แชมป์สักแชมป์หนึ่งครับเช่นแบบแชมป์โปรลีกถ้าได้แชมป์โปรลีกก็แบบอาจจะแบบวางอนาคตไว้อยากได้แชมป์อะไรต่อครับ
นานาชาติต่ออะไรอย่างนี้เนาะแต่ผมก็เชื่อว่าคุณก็ยังพัฒนาได้แล้วเป้าหมายมันก็มีไว้ให้คุณไต่ขึ้นไปแล้วถ้าเอาโดยส่วนตัวฟอร์มของคุณเองผมว่าก็มีหลายสโมสรนะครับที่ชื่นชอบฟอร์มคุณแล้วก็มีคุณผู้ชมที่ชื่นชอบคุณเยอะเหมือนกันแต่กลับกันครับมันก็มีผู้เล่นที่เจอโจมตีโดนทุกคนเคยมีกระแสที่มันโดนคอมเมนต์ไม่ดีไหม
ครับผมครับ ครับ น่าจะมีนะพี่ผมว่าเรื่องนี้มันแบบทำให้ผู้เล่นรู้สึกแย่มากที่สุดเลยมั้งพี่
เคยมี ความคิดอยากเลิกเล่นไหมเพราะดูคุณก็ทุลักทุเลเหมือนกันนะ
ไม่เชิงว่าอยากเลิกเล่นนะพี่อารมณ์แบบเหนื่อยท้อมากกว่าพี่
ท้อที่สุดตอนไหนครับโฟก
Division 1 นะครับที่แบบไม่ได้แชมป์ผมก็แบบก็ตั้งเป้าไว้แล้วแบบว่าต้องแชมป์แน่นอนแบบเล่นแบบมาดีตลอดเลยแบบแต่พอแบบไปแข่งรอบชิงอะไรเงี้ยแบบพลาดอะไรเงี้ยก็เสียใจครับ
คุณคิดว่าอะไรมันคือสิ่งที่ยากที่สุดกว่าที่คุณจะมาถึงวันนี้ได้ครับ
คำดูถูกเหยียดหยามอะไรพวกนี้มั้งพี่
ไม่เป็นไรคุณเองก็ได้พิสูจน์หลายหลายแมตช์หลายๆเกมให้พวกเขาได้เห็นแล้วว่า QQ ก็คือ mid lane คนหนึ่งที่มีความสามารถมากๆในโปรลีกนะครับถ้าสมมติวันหนึ่งเล่นจนสุดเส้นทางของการเป็นนักกีฬาโปรลีกแล้วโฟกเคยมองอาชีพอื่นๆในวงการกีฬา e-sport ตรงนี้ไว้ไหมครับ
ยังไม่ได้มองอาชีพอื่นครับพี่ตอนนี้มองแค่สองอย่างมองเกี่ยวกับเรื่องเรียนอยากเรียนให้จบกับแข่งโปรลีกไปเรื่อยๆครับอยากได้แชมป์
คำถามก็คือว่าคุณคิดว่าอุปสรรคที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณไม่ได้ไปตรงนั้นน่ะนั่นคืออะไร
ถ้าทีมเราเล่นแบบยังไม่เป็นทีมเวิร์กกันหรือแบบเล่นกันยังไม่ดียังไม่เข้าฟอร์มจริง
โฟกมีอะไรจะบอกคนที่อยู่เบื้องหลังโฟกไหม
ๆขอบคุณทุกคนครับที่แบบคอยเชียร์คอยให้กำลังใจผมแล้วก็คอยเชียร์ทีมนี้ขอบคุณมากจริงๆครับ
อยากให้โฟกฝากถึงแฟนๆของ Valencia CF Esport หน่อยครับ
ฝากเชียร์ทีม Valencia CF Esport ด้วยนะครับแมตช์ต่อๆไปพวกเราจะทำให้เต็มที่แล้วทำให้ดีกว่าเดิมครับ
ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งเรื่องเรียนและการเป็นนักกีฬาและกันวันนี้ขอบคุณโฟกมากนะครับที่สละเวลามานั่งคุยกับพี่แล้วมีโอกาสเรามานั่งคุยกันใหม่นะครับโฟกวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมครับ Exclusive Talk ในสัปดาห์นี้ episode นี้นะครับได้รู้จักกับ QQ ไปแล้วนะครับนี่คือเส้นทางของอีกหนึ่ง mid lane ที่มีความสามารถอยากให้ทุกคนได้ติดตามเขาด้วยนะครับแล้วคราวหน้าจะพาทุกคนไปรู้จักกับนักกีฬาคนไหนนะครับอย่าลืมติดตามไปด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับใน Exclusive Talk ครับลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย